สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของโลกยนตรกรรม รีวิวรถใหม่ทุกรุ่นทั้งสมรรถนะดีไซน์และเทคโนโลยีล้ำสมัยหากคุณรักรถยนต์เหมือนเราที่นี่คือบ้านของคุณวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่ครองใจคนไทยมายาวนานกับรุ่นล่าสุด สองพันยี่สิบเจ็ด Toyota Fortuner รถอเนกประสงค์สุดแกร่งที่มาพร้อมความหรูหราและสมรรถนะเหนือระดับในทุกเส้นทาง Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดให้มีความหรูหราและทรงพลังมากขึ้น เส้นสายภายนอกคมชัดดูสปอร์ตและบึกบึน กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่แบบโครเมียมเงาวับพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน ด้านล่างติดตั้งกันชนดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมเพิ่มความดุดัน ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัว ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบแถบยาวที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยในสไตล์รถระดับพรีเมียม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด คุณจะพบกับบรรยากาศหรูหราผสมความดุดันตามแบบฉบับ SUV ระดับบนภายในตกแต่งด้วยวัสดุหนังแท้สีทูโทน เบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม เบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและสะดวกต่อการใช้งาน มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางนอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามอารมณ์ เพิ่มความรู้สึกหรูหราและผ่อนคลายในทุกการเดินทาง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ที่พัฒนาใหม่หมด ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นโครงสร้างเดียวกับ Land Cruiser ช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบ Multi-Link ถูกปรับจูนใหม่ให้รับกับทุกสภาพถนนได้ดียิ่งขึ้น สำหรับขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time พร้อมระบบ Multi Terrain Select ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นโหมดหินโคลนหรือทราย ส่วนรุ่นไฮบริดใหม่ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของปีนี้ โดย Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดที่ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดในคันเดียว ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะช่วยให้การควบคุมแม่นยำและตอบสนองรวดเร็วในทุกสถานการณ์ ในด้านความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด ยังคงยืนหนึ่งในคลาส SUV ด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติรุ่นนี้ยังติดตั้งถุงลมนิรภัย เก้า ตำแหน่งเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารทุกคน ในแง่ของราคา Toyota Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทในรุ่นมาตรฐานและรุ่นท็อปไฮบริดราคาประมาณ สองจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ สำหรับใครที่มองหารถ SUV ที่มีทั้งความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค Toyota Fortuner สองพันยี่สิบเจ็ด คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือลุยทางไกล รถคันนี้พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความมั่นใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณครับ